เพราะคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยพอผมเห็นพระปุ๊บผมรู้เลยว่า คุณพ่อเนี่ยต้องเป็นเซียนพระหรือก็เป็นนักสะสมพระหรือไม่ก็ต้องเป็นคนรวยหรือเป็นตำรวจ ทายประมาณเนี้ยตำรวจทหารเนี่ยเป็นพวกสไตล์คนมีตังค์สมัยก่อน เพราะหน้าเสือพระเขาเนี่ยเป็นพระดีพี่ผมว่าพี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห นี่คือพี่ปลอมตัวมาใช่ไหมเนี่ย แท้หมดเลยทุกองค์
ครับ
สี่องค์นี้ปล่อยไหม
เอาไว้ให้ลูกสาว
อ้าวลูกสาวห้อยนะแล้วพกมาทำไมอ่ะ
ก็มันติดมากล่องกันมาครับ
อ๋อติดกองโอเคอ่ะตรงนี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
อันนี้500,000
500,000นะ
เห็นน้องบอยเคยลงวิดีโอเช่าอยู่ก็เลยเอามาให้ ดู
ข้อเสียขององค์นี้เดี๋ยวอธิบายฟังเขาไม่ใช่บล็อกที่เล่น
อ๋อครับ
บล็อกที่เล่นจะต้องมีขีดในรักแร้3ขีด
แขนปีก
อันนี้เป็นบล็อกที่ทำเพิ่มอีกครั้งในตอนหลัง
แขนกด
บล็อกนี้อยู่ในเกมประมาณ200,000
โอเคครับ
แต่ถ้าเอาบล็อกนั้นมาผมซื้อพี่เลย500,000คือตั้งราคาแบบคือถ้าเข้าใจอ่ะถ้าเป็นบล็อกที่เล่นอ่ะผมซื้อพี่แน่
ครับ
พอไม่ใช่บล็อกที่เล่นแพงอ่ะพี่ตีแพงมันก็ไม่ได้เสีย พี่ตั้งราคาโอ้โห ดุเดือดแบบดุเดือดจริงๆแล้วไพลีทองคำนั่นเท่าไหร่เอาเต็มที่เท่าไหร่บล็อกที่มันขี้กากอ่ะ
ก็เต็มที่38นะพี่บอก
โอเคแล้วองค์เท่าไหร่
ตรงนี้ 15,000ของกลมนี่15,000เลยไหม
ไม่ไหวโอ้โห
ไม่ไหว
อันนี้วันนี้ผมแพ้พี่อ่ะผมยอมพี่เลยผมไม่ซ่าไม่สู้พี่แล้วผมยอมพี่ยอมไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าราคาแพงมากแล้วก็เช่าไปก็ไม่รู้จะไปปล่อยใคร แล้วพอพระไม่สวยด้วยไง